วันนี้ก็จะมาทำบุญถวายโลงศพนะคะทุกคน สำหรับใครที่ว่างก็สามารถมาทำบุญได้นะคะ เอาวันที่เราสะดวกนะคะ วันที่ เราว่างจริงๆนะคะ อ่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วแต่นานาจิตตังนะคะ อยู่ที่ ความสบายใจของแต่ละคนนะคะ อันนี้ก็ ไม่ว่ากันนะคะ เดี๋ยว เอจะ ทำบุญถวายโลงศพแล้วนะคะ ยังไงก็ขอให้ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำบุญกัน สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำบุญถวายโลงศพนะคะทุกคน วันนี้ก็จะเป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันที่ ตั้งใจมาทำบุญนะคะ การถวายโลงศพก็คือ เป็นการต่ออายุนะคะ ทุกคนต้องมาที่นี้นะคะ ที่เดียวกันหมด เพราะฉะนั้นเราอย่าไปยึดติด กับอะไรให้มันมากมายนะคะ หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีนะคะ ก็จะเป็นการเสริม บุญต่ออายุเพื่อความสบายใจแล้วก็ เป็นสิริมงคลให้กับตัวเราเองนะคะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนะคะ ทุกคนต้องมาเจอ ที่นี้ที่เดียวกันทั้งหมดนะคะ